คลิปนี้พามาดูคอมเมนต์ของชาวเวียดนามครับท่านผู้ชมครับ เกี่ยวกับปัญหาชายแดนไทยและกัมพูชาครับ เมื่อวันที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมา หลังจากที่สมเด็จฮุนเซนได้เข้าร่วมการประชุมกับสมาชิกสภาเทศบาลสภาเขต และสภาเมือง 464 คนในจังหวัดพระวิหาร เขาได้กล่าวถึงไทยในหลายช่วงว่าไม่เคยมองว่าประเทศไทย หรือประชาชนไทยเป็นศัตรู เพราะประชาชนไทยส่วนใหญ่ก็ต้องการสันติภาพ มิตรภาพกับกัมพูชา แต่ก็ยังมีกลุ่มหัวรุนแรงโจมตีจึงถูกบังคับให้สู้กลับ นอกจากนี้ครับฮุนเซนยังกล่าวอ้างว่ากัมพูชามีอาวุธที่สามารถยิงไกลถึงกรุงเทพมหานคร โดยเขาบอกว่ากัมพูชามีอาวุธที่โจมตีถึงกรุงเทพได้ แต่ไม่มีความประสงค์ที่จะทำ ทางด้านสื่อเวียดนามก็ได้พูดถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันครับ โดยเขานำข้อมูลมาจากสื่อของกัมพูชาอย่างคแมไทม์ซึ่งสื่อของเวียดนามเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน ประธานวุฒิสภากัมพูชาได้ถ่ายทอดสดทาง Facebook นาน 3 ชั่วโมง จากจังหวัดพระวิหาร โดยหารือถึงสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างไทยกับกัมพูชา เขาประกาศว่ากัมพูชามีสิทธิ์ที่จะป้องกันตัวเองและตอบโต้ แม้ว่าเราจะเป็นประเทศเล็กๆ แต่กองทัพกัมพูชามีอาวุธที่สามารถเข้าถึงกรุงเทพได้ แต่เราจะไม่ใช้มัน ตามรายงานของคแมไทม์อดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชายังยืนยันด้วยว่าศักยภาพทหารของกัมพูชาเพียงพอสำหรับการป้องกันประเทศ โดยระบุว่าอาวุธเหล่านี้ได้รับการทดสอบในการสู้รบระหว่างการปะทะกับไทยในปี 2551 และปี 2554 นายฮุนเซนยังได้ท้าทายในที่สาธารณะว่า หากคุณคิดว่ากัมพูชาละเมิดอธิปไตยของไทย ทำไมคุณไม่ยื่นฟ้องต่อศาลโลกระหว่างประเทศล่ะ ทำไมจึงปฏิเสธการดำเนินคดี ฉันขอเรียกร้องให้ชาวไทย ชาวกัมพูชา และประชาคมโลกพิจารณาประเด็นนี้อย่างรอบคอบหลังจากที่สื่อของเวียดนามได้นำเสนอข่าวนี้ครับท่านผู้ชมครับ ก็ปรากฏว่ามีชาวเน็ตเวียดนามเนี่ยเขาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงฮุนเซนเป็นส่วนมากนะครับ ซึ่งคนแรกเนี่ยเขาพูดถึงฮุนเซนว่าเขาร่างกายแข็งแกร่งแต่จิตใจอ่อนแอ ชาวเวียดนามคนถัดมาแสดงความคิดเห็นว่าอย่าหนีไปเวียดนามอีกนะ โอเคไหมฮุนเซน คนถัดมาครับเขาบอกว่าชายคนนี้เล่น Facebook บ่อยจนสับสนถัดมาคนนี้เขาตั้งคำถามว่าเศรษฐกิจของกัมพูชาต่ำกว่าไทย 20 เท่า แล้วอาวุธของกัมพูชาจะเทียบเท่าไทยได้อย่างไร จากความคิดเห็นนี้คนถัดมาเขาเสริมว่าไทยเล่นของอเมริกัน กัมพูชาเล่นของจีน แค่นี้ก็รู้แล้ว คนตาเดียวพูดจาหยาบคาย ต่อมาครับคนนี้เขาบอกว่า คนหักหลังเพื่อนอัดเสียงเปิดโปงนินทาลับหลัง การเอาเครดิตตัวเองไปอ้าง คนเก่งๆแบบนี้ มีแต่คนหลอกลวงเท่านั้นที่จะกล้าเข้าใกล้เขา คนปกติทั่วไปคงจะอยู่ห่างจากเขา หรือไม่ก็แทงเพื่อนข้างหลังโดยไม่รู้ตัว ต่อมาครับคนนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่าแปลกๆสองประเทศกำลังต่อสู้กัน ไม่มีใครมีความคิดเห็นอะไร แต่พ่อลูกคู่นี้ข่มขู่กันทั้งวัน คนไทยคงไม่กลัวกัมพูชา เพราะคิดว่ากัมพูชาไม่รู้จักวิธีเล็งปืน ชาวเวียดนามคนถัดมาครับเขาบอกว่าต่อไปนี้จะไม่มีใครกล้าเป็นพี่น้องกับไอ้ทรยศคนนี้อีกแล้วชาวกัมพูชาผู้น่าสงสารหลังจากหายนะพลพตหรือเขมรแดงก็เกิดหายนะฮุนเซนเขมรดำขึ้นมาเวียดนามช่วยกำจัดหายนะพลพตได้แล้วและตอนนี้ถึงคราวประเทศไทยที่จะต้องช่วยกำจัดหายนะฮุนเซนแล้วคอมเมนต์ถัดมาครับเขาบอกว่าเขาเป็นมากกว่ากษัตริย์กษัตริย์เป็นเพียงหุ่นเชิดในสายตาของเผด็จการชาวเวียดนามคนถัดมาครับด้วยการสนทนาทางโทรศัพท์แบบส่วนตัวระหว่างฮุนเซนกับนายกรัฐมนตรีไทยทำให้ธรรมชาติที่ทรยศและน่ารังเกียจของเขาปรากฏชัดเจนยิ่งขึ้นคนถัดมาเขาก็บอกว่าความประพฤติที่ไม่สะอาดในประวัติศาสตร์การทูตจะยังคงอยู่กับชื่อของฮุนเซนแห่งกัมพูชาตลอดไปความคิดเห็นถัดมาครับหวังว่าประเทศไทยจะไม่สูญเสียความสามัคคีเพราะเกมสกปรกและไร้สาระของพรรคคอมมิวนิสต์ณเวลานี้ประเทศไทยจะสามัคคีกันมากขึ้นเพื่อสร้างความแข็งแกร่งในการต่อสู้กับจุดอ่อนและต่อสู้กับความอัปยศของคอมมิวนิสต์ คนถัดมาเขาก็บอกว่าสนับสนุนนายกไทยตลอดไปหวังว่าคนไทยจะสามัคคีกันและไม่ตกหลุมพรางของฮุนเซนส่วนคนถัดมาเขาบอกว่าสิ่งที่น่าแปลกใจก็คือชาวกัมพูชาภูมิใจกับผลงานของผู้นำประเทศของตนไม่แปลกใจเลยที่พวกเขาถูกเพื่อนบ้านดูถูกความคิดเห็นคนถัดมาครับเขาบอกว่ากัมพูชาผู้เย่อหยิ่งและเนรคุณคนนี้ควรได้รับบทเรียนเพื่อรู้ว่าความรักของมนุษย์คืออะไรต่อมาครับทั้งสองประเทศมีเพียงฟ้าร้องฟ้าผ่าไม่มีฝนไม่มีฝ่ายใดแข็งแกร่งพอที่จะต่อสู้และชนะ ชาวเวียดนามคนถัดมาคนนี้เขาแสดงความคิดเห็นว่าฮุนเซนเป็นบุคคลชั่วร้ายในขณะที่ชาวเวียดนามคนถัดมาครับเวียดนามไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับกิจการภายในของทั้งสองประเทศหวังว่าไทยจะสงบได้ในเร็ววันแต่เวียดนามจะคอยจับตาดูอย่างใกล้ชิดเพื่อกำหนดนโยบายที่เหมาะสม ส่วนอีกคนเขาบอกว่าสนับสนุนประธานาธิบดีไทยฮุนเซนเล่นสกปรก คนถัดมาครับการเล่นกับมังกรตาเดียวตัวเก่านั้นอันตรายมากเนื่องจากนิสัยที่เนรคุณและทรยศของเขาเวียดนามรู้จักชายชราคนนี้ดีชาวเวียดนามคนถัดมาครับเขาบอกว่าสนับสนุนไทยแก้ปัญหากัมพูชาให้จบสิ้นไปคนถัดมาบอกว่าหวังว่าไทยจะสามัคคีไม่ปฏิเสธนายกและเพิกเฉยต่อจีนรวมไปถึงกัมพูชาความคิดเห็นคนถัดมาคนนี้เขาบอกสั้นๆว่าผลที่ตามมาจากการไม่รู้จักบุญคุณ จากความคิดเห็นนี้ครับคนถัดมาได้เสริมว่าลองคิดดูว่าหากเพื่อนบ้านของเราไม่ให้ความช่วยเหลือทางทหารหรือไม่ช่วยพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอีกต่อไปนายฮุนเซนก็จะหันหลังให้เราเช่นกัน ส่วนคนถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่านี่อาจเป็นการเคลื่อนไหวที่ผิดพลาดของฮุนเซนเขากำลังแยกตัวและประเทศของเขาออกพรรคคอมมิวนิสต์ไม่มีเพื่อนอีกต่อไปไม่มีพันธมิตรอีกต่อไปพวกเขามีเจ้านายเพียงคนเดียวนี่เป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อพรรคคอมมิวนิสต์รวมไปถึงเวียดนามด้วยชาวเวียดนามคนถัดมาครับแม้แต่เด็กอายุ 18 ปีที่ไม่ได้เรียนมหาวิทยาลัยก็ยังรู้ว่าการทำสิ่งสกปรกเช่นนายฮุนเซนเป็นอันตรายมากกว่าเป็นประโยชน์ในระยะยาวในขณะที่ชาวเวียดนามคนถัดมาเขาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับฮุนเซนที่ได้รับการยกย่องให้เป็นนายกรัฐมนตรีเหนือกษัตริย์คนแรกของโลก ถัดมาครับการทูตสีส้มกำลังรอการพัฒนาความคิดเห็นถัดมาจากข้อพิพาทชายแดนเล็กๆสู่การโจมตีที่ไม่เกรงกลัวเมื่อนายฮุนเซนเผยแพร่บันทึกเสียงระหว่างนายกรัฐมนตรีไทยและเขาจนนำไปสู่การปิดชายแดนนายฮุนเซนและลูกชายมีความสามารถอย่างแท้จริงที่จะเปลี่ยนเพื่อนให้กลายเป็นศัตรูมิตรภาพระหว่างสองประเทศนั้นตึงเครียดและความสัมพันธ์ระหว่างตระกูลทักษิณและฮุนเซนไม่มีทางที่จะใกล้ชิดกันได้ธรรมชาติที่แท้จริงของฮุนเซนและลูกชายของเขาทำให้โลกได้ไตร่ตรองชาวเวียดนามคนถัดมาครับในสงครามผู้คนมักขว้างอาวุธเข้าไปในสนามรบแต่กัมพูชากลับเผยแพร่ภาพถ่ายที่ร้อนแรงภาพที่ละเอียดอ่อนบันทึกส่วนตัวช่างน่าขบขันขี้ขลาดจริงๆความคิดเห็นถัดมาครับราชาแห่งการหลอกลวงแห่งเอเชียแบบนี้ใครจะกล้าเล่นกับส้มอีกต่อมาครับฮุนเซนคือผู้มากประสบการณ์หรือผู้ร้ายและเล่ห์เหลี่ยมสกปรก ชาวเวียดนามคนถัดมาครับคนนี้เขาบอกว่าไอ้นี่มันทำอะไรไม่ได้แล้วเมื่อเขาไม่มีอะไรอยู่ในมือและไม่มีอำนาจเขาก็หันหลังกลับมากัดลูกชายของตนเองเขาเป็นคนประเภทที่ชอบกัดมือที่คอยป้อนอาหารให้เขาต่อมาครับคนนี้เขาบอกว่าสมเด็จฮุนเซนหรือซัมด็อกฮุนเซนเล่นสกปรกเกินคำบรรยาย ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนถัดมาบอกว่าถ้าไทยไม่ส่งกลับและปล่อยให้คนงานกัมพูชาเลือกเองว่าจะกลับบ้านหรืออยู่ต่อจะเกิดอะไรขึ้น จากคอมเมนต์นี้ก็มีคนเข้ามาตอบกลับว่ากลับไปแล้วก็เอาขี้เทเข้าปากซะคนถัดมาเสริมว่ามีใครกลับไปแล้วถ้ากลับไปจะหาเงินอย่างไรล่ะ ความคิดเห็นถัดมาครับกัมพูชาได้รับการสนับสนุนและถูกควบคุมโดยคอมมิวนิสต์ดังนั้นกัมพูชาจึงมีความก้าวหน้ามากในการต่อต้านไทยอย่างที่คอมมิวนิสต์ต้องการหากกัมพูชาอยู่คนเดียวโดยไม่ได้รับการสนับสนุนกัมพูชาคงไม่กล้าทำเช่นนั้นแต่จงเข้าใจว่าอย่าไว้ใจคอมมิวนิสต์เพราะนั่นเป็นดาบสองคม แล้วคอมเมนต์สุดท้ายครับก็บอกว่าฮุนเซนเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องสกปรกที่แม้แต่พ่อค้าขายปลายังทำได้และทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนามที่ได้เข้ามาพูดถึงการกระทำของฮุนเซนนะครับท่านผู้ชมฟังแล้วมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย